นายชรินทร์ทองสุขผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายพร้อมด้วยนายประเสริฐจิตปรีชีพรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายตรวจเยี่ยมให้กำลังใจผู้ปฏิบัติงานในการดำเนินงานประจำศูนย์เฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อมในพื้นที่แม่น้ำกกแม่น้ำสายและแม่น้ำโขงทั้งในจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดเชียงรายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมซึ่งมาตั้งศูนย์เฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อมแม่น้ำกกจังหวัดเชียงรายที่บริเวณหน้าศาลากลางจังหวัดเชียงรายเพื่อรองรับการแก้ไขปัญหาสารพิษปนเปื้อนรวมถึงสารหนูในแหล่งน้ำก่อนหน้านี้นางสาวธีรัตน์สำเร็จวานิชรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมศูนย์อำนวยการแก้ไขปัญหาคุณภาพน้ำส่วนหน้าในพื้นที่แม่น้ำกกและแม่น้ำสายครั้งที่ สองทับสองห้าหกแปด โดยเป็นการจัดตั้งศูนย์เฝ้าระวังคุณภาพสิ่งแวดล้อมจำนวน สี่ จุดในพื้นที่จังหวัดเชียงรายและจังหวัดเชียงใหม่ มี สาม จุดด้วยกันค่ะอยู่ในจังหวัดเชียงรายและที่จังหวัดเชียงใหม่อีกหนึ่งจุดโดยที่แม่น้ำกกจุดที่หนึ่งเป็นศูนย์การแพทย์แผนไทยอบต.ท่าตอนสะพานท่าตอนอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่เป็นผู้รับผิดชอบ ของกรมทรัพยากรธรรมชาติของกรมทรัพยากรน้ำบาดาล ส่วนจุดที่สองเป็นศาลากลางจังหวัดเชียงรายอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายผู้รับผิดชอบคือกรมควบคุมมลพิษแม่น้ำสาย จุดที่สามเป็นด่านพรมแดนแม่สายแห่งที่หนึ่งตำบลแม่สายจังหวัดเชียงรายผู้รับผิดชอบคือกรมควบคุมมลพิษ และจุดสุดท้ายก็คือที่แม่น้ำโขงค่ะเป็นจุดที่สี่ที่สามเหลี่ยมทองคำอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงรายจุดที่น้ำรวกลงแม่น้ำโขงผู้รับผิดชอบก็คือกรมทรัพยากรน้ำบาดาลทั้งหมดนี้เพื่อทำหน้าที่เฝ้าระวังคุณภาพน้ำในแม่น้ำแต่ละสายเป็นการรับเรื่องร้องเรียนและความเดือดร้อนของประชาชนในพื้นที่ตรวจวัดคุณภาพน้ำพร้อมจะแสดงผลผ่านป้ายประชาสัมพันธ์แบบเรียลไทม์เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับประชาชนสื่อสารข้อมูลสถานการณ์สิ่งแวดล้อมอย่างโปร่งใสและส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน ส่วนความคืบหน้าการเจรจากับรัฐบาลเมียนมาเพื่อแก้ปัญหาเหมืองแร่ที่บริเวณต้นแม่น้ำที่ประชุมศูนย์อำนวยการแก้ไขคุณภาพน้ำส่วนหน้ารายงานว่าขณะนี้ได้ติดต่อประสานงานกับรัฐบาลเมียนมาแล้วซึ่งอยู่ระหว่างการรอกำหนดวันเจรจาอย่างเป็นทางการและหากมีการกำหนดวันแล้วเสร็จนายประเสริฐจันทรรวงทองนายกรัฐมนตรีจะเป็นรองนายกรัฐมนตรีจะเป็นทำหน้าที่เป็นหัวหน้าคณะผู้แทนไทยในการเดินทางเข้าร่วมการเจรจาดังกล่าว